สวัสด
สวัสดีค่
ีค่ะ
โอ้
ะป้าลูกไอ้ก็สวัสดีค่ะสวัสดีเนี่ยเถอะ
จะ
สวัสดี เอฟ ซี
นี่
F เอฟ ซี หยัง
โอ๊ตเจอกันแล้ว
เอาฮัทไปหุ่นตลก
เอฟซีโอ๊ตเจอกันแล้ว
บอกแห้งๆเสียงดังค่ะ
เอฟซีโอ๊ตเจอกันแล้ว
วันนี้จะไปไหนคะ
วันนี้หนูจะมาอย่างคะ
หนูสิ ป้าไปตามบักคุง
ผู้ไทยลูกผู้ไทย
หมอแมนสีผ้าไปหยังไปชมบ้านสวนค่ะ
ไปส้มบ้านฝนค่ะ
ผู้ไทยค่ะผู้ไทยลูกผู้ไทย
วันนี้หนูจะมาเป็นไกด์นำเที่ยว
หาดผู้ไทยเลยลูก
อืม
ว่า
ไปอะไรเนี่ย
ไปอะไรนะ
ไปดูบ้านสวนว่ามีมีบักหงหรือมีบักพริกไหมไปดูสิคะ
ป่ะ มาเลย
อะไรค่ะ
แม่เรา
มาเลยจ้ะ
เราอยากไปนู่น
ย่างไปไหนล่ะลูก
ไปไกลๆห้วยกับหนูบนแล้ว
ไปดูสวนดอกไม้ก่อนไหม
เรานะเราอย่างไป
เนี่ยพี่น้องเอ้ยเมืองไก่น้ำเที่ยวแม่เราอย่างไปนู่นนะ
อันนี้มัน
ไก่หน่อยน้ำเที่ยวบ้านสวน
หักแล้วแม่อันนี้มันหักแล้ว
อันนี้มันห่างแล้วเหรอลูก
มาทางนี้ลูก
นั่งนี่ก่อนอันนี้อันนี้อันนี้บ้านแม่ยุ้ยนะ
มาทางนี้ก่อน
อันนี้บ้านแม่ยุ้ยนะ
สูงสูงนะเขาเรียกต้นอะไรคะ
ต้น
ต้นอะไรบอกพี่น้องก่อนหันไปค่ะ
ต้นอะไรนี่
ดอกทานตะวันค่ะ
บอกท่านตะบันค่ะ
เห็นไหม โอ
เห็นบอกไป้บน
ย ดอกดาวเรืองเนี่ยตอบปลูกไว้เอาไว้ถ้าไปวัดนะคะ
อากาศดีมากเลย
อันนี้มันดำแล้วมันบ่แม่อันนี้มันดำแล้ว
จ้ามันแก่แล้วลูก
มันแก่บ่แล้ว
กล้วยก็มีนะคะเนาะ
นี่ตำบักหุ่งมันขึ้นหน่อยแท้
ยังก็
กล้วยกล้วยมันก็มีอยู่นี่
ใส่ค่ะใส่
นี่กล้วย
กล้วยนะลูกกล้วยนะ
กล้วยก็อยู่เฮียนก็มี
อะไรอะไรลูก
กล้วยก็อยู่เฮียนก็มีอันนี้ต้นหนึ่ง
กล้วยอยู่เฮียนก็มี อันนี้ต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่งมันมันปลูกไม้เนี่ยเนี่ย
มัน
ฮะ
กล้วย
ยังไม่สุกหรอกลูก
อ่าเดี๋ยวนะ
โอเคไปอยู่ที่อื่นค่ะ
อันอันอันนี้มันมันแดงอยู่นะต้น
มันแดงอยู่นะ
อะไรนะ
อันนี้มันแดงอยู่นะอันนี้ต้นยังคะ
ต้น
ต้นบักอะไรต้นบักเขียป่ะ
ต้นบักเขีย
ต้นมะเขือค่ะ ต้นมะเขือสีม่วงไหมมะ
อัน อันนี้เป็นบักพริกเนาะต้นบักพริก
ต้นอะไรลูกต้นต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะต้นต้นอะไรนะ
ต้นบักพริก
ต้นบักพริกอืมจ้า
ไปค่ะไปส้มทางปุ่นมัน
ไปค่ะ
เดี๋ยวสิไปตำบักฮุงดองเบิงบามันสิแสบตาบ่พี่น้อง
ว้า
ว้าย
โอ้โหไม่ได้เสียตังค์ถ้าพี่น้องแบบเป็นส้มสวนผุนแนนี้พ่อรู้สึกว่าที่หมากยังเนี่ย
อัน
โอ้พี่พ่อ
ข้างข้างข้างบ้านเรือนไทยลูก
คุณลูกคุณ
นี่มันไม่มาทางฝั่ง
พี่น้องเอ้ยไก่หน่อยกำลังหากำลังสอนพี่น้อง กำลังสอนกำลังสอน
อันนี้มันกับอันนี้มันกับเป็นองค์ป่านะคะ
นั่นนี่ลูก
อะไรนะครับลูกผู้
เป็นองค์ป่า
ผู้ไทยนะครับเป็นไกด์ต้องผู้ไทยค่ะ
องค์ป่ามันเต็มแล้ว
ผมเป็นแก้จุ๋มหนูต้องพูดไทยนะลูกเขาเรียกอะไร อ่างปลา
อ่างปลาน้ำนี่อ่ะ
อ่าไปแล้วเนี่ย
อ่างปลาแล้วเนี่ย
อ่างปลาอันนี้อันนี้เป็นลูกไฟเหรอแม่ อันนี้เป็นดอกไม้เบอร์อยู่
โอ้
เอิ้นมาอย่างนั้น
บักฮวง
อะไรนะพูดอะไรไม่บักอะไรนะ
บักฮวง
บักฮวง
อันนี้มันก็เป็นบักฮวง
ฮะ
มันก็เป็นบักฮวง
บักฮวง
อันนี้มันก็เป็นต้นบักพริก
บักพี่
อันนี้มันเป็นต้นบักพริกอีกแล้ว
ต้นบักพี่แล้ว
มีต้นมะนาวไหม
มักนาวนี่ต้นมักนาวมันมันแซ่บเด้อ ต้นบักนาวมันอย่างนี้นะแม่
ต้นบักนาวมันอย่างนี้นะแม่
ว้ามันแบบส้มตัวนี้แม่ มันแบบส้มแม่
มันแบบส้มคืออะไรลูก
มันคือ ต้นบักพริก
แล้วก็ต้นบักอะไร
บักนาว
ต้นบักนาว
อันนี้มันเป็นต้น
โอเคค่ะโอเคไปดูอะไรต่อคะ
แล้ว อันนี้ อันนี้เป็นต้นเลยแม่ แม่ แม่แม่แม่
ผักอีตูหรือเปล่าใช่ผักอีตูไหม
อันนี้เป็นต้นเลย ก็ผักอีตู อันนี้เป็นต้นบักพริก
ไหนไหนไอไหนพาไปดูมะละกอใหญ่มะละกอใหญ่อยู่ไหนลูก
ใหญ่ วางไหน
นี่ไงฝั่งนี้ฝั่งนี้ไง
ว้านี่ตำบักหุ่ง มันตำบักหุ่งง่ายอยู่นี่
ไหนไปดูมะละกอใหญ่ดิ
ว้าย
หน่วยใหญ่อยู่ไหนหน่วยใหญ่มันอยู่ไหน
ของไงอยู่ไว้อันนี้พี่น้อง
โอ้หน่วยมันใหญ่แล้วมันบ่
พูดอันบุญก็มีพี่น้องค่ะ
ใส่พาพาพาไปลองไปลูกพาไปลองบ้างนะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักฮวงต้น ต้นบักฮวงค่ะ โอ้ย
ใส่อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ฮะเบิ่งนี่ต้นบักฮวง
ใส่ลูก โอ้บักฮุงยักษ์บักฮุงยักษ์
พี่น้อง
บักฮุงยักษ์บักฮุงยักษ์
ไม่ชอบระบาดสวนของพี่
โอ้ย
ไปลูกไปโอ้ยลูกไปไปยังครับไปยังคะ
ตัวขี้ต้ม
ตกขี้ต้ม
มันไปอะไร
ตกขี้ต้มมา
ได้โต๊ะตมบอก
ตกขี้ต้มมาแล้ว พี่น้องได้พามาดูความ เลี้ยงสาของน้องมาเคียพ่อลูกพ่อแล้วพ่อแล้ว พอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้ว
โอ้ ย
พอลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วไปไปดูอะไรต่อ
เก็บท้อง
ไปดูอะไรต่อดูดูไปทางนู้น
เปลี่ยนมันบนสวนของพี่
อ่ะให้ไปลองไปเบิ้งยังมันให้ลองเบิ้งยัง
โอ้ย
ให้ไปลองเบิ้งยังคะ
นั่นล่ะ
อ่ะพาไปลองเบิ้งพาไปลองเบิ้ง เบิ้งยังต่อคะ
ปวดขี้
ว้าย ยังก็ ปวดยังก็
ก็ปวดขี้
ปวดยังก็ลูกปวดยังว่าไม่ลูก
ปวดขี้มันจะขี้ให้ฟองแบบ
ปวดยัง เอาอะไรไปลองมัน
เล็กหน่อยเนาะ
คุณแม่ได้ยินลูกไวอยู่ป่ะ
ปวดขี้มันจะขี้ให้ฟองแบบ
อะไรนะลูกปวดอะไรนะ
ปวดขี้มันจะขี้ให้ฟองนะ เดี๋ยวมันเป็นเด็กน้อย
ฉันเป็นเด็กน้อยเดี๋ยวหนูขออนุญาต
เออ
ที่
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
บูด ให้เข้าหรอก
อ๋อ
ไม่เข้า
มันเข้าแล้ว
มันเศร้าแล้ว
เข้าแล้ว
ตัวมันเป็นอะไรเนี่ย
โอ้สวนบักพริกสวนบักฮวง
ไหนลูกไหน โอ้ งามแท้
บอกบอก เอฟ ซี หน่อยใครอยากมาเที่ยวบ้านสวน
อย่าไปเหยียบน้ำน้ำพี่น้อง
จ้าจ้าจ้าลูก
อย่าไปเหยียบน้ำมันจะตกน้ำ
เดี๋ยวมันจะตกน้ำ
ตกแล้ว
มาดูบักพริก
เดี๋ยว บักพริกมันได้ไหมเนี่ยแม่
ได้สิลูก
อันนี้มันมันเป็นต้นบักหุ่ง
อะไรด้วย
ต้นบักหุ่งอย่างเงี้ยมันคือน้อยแท้ มันนั่นเนี่ยสุกบ้า บักต้น บักหุ่ง
บอก หนูบอก เอฟ ซี หน่อยใครอยากมาเที่ยวบ้านสวน
บอก เอฟ ซี ลูกเอ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ
ว้าย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันหลุดแล้วลูกใครอยากมาเที่ยวบ้านสวนเชิญได้นะคะบอก เอฟ ซี ก่อน
ใครอยากไปเที่ยวบ้านสวนมาเลยนะ
มาทางพี่ลูก เอฟ ซี ทางพี่ลูก เอฟ ซี ทางพี่ทางกล้องพี่
หันไปทางผลลูกหนูจะหนูจะทำอะไรให้ท่าน
บอก เอฟ ซี ดิ
ให้ เอฟ ซี กินคะ
ทำอะไรนะ
มักหุ่ง
ฮะ
มักหุ่ง
มาคงทำอะไรกับหงอ่ะ
มักหุ่งกับก็ กับขออะไรดีกับบอก กา
ลาที่ยัง เอฟ ซี กินนั้น เอฟ ซี มามาเยี่ยมหา
เอาบะฮุ่งไปเฮ็ดหยังลูกไปตำตัว
ไปตามบ่มาลูก
เอาไปตามกับไฟบักพริกเผ็ดเผ็ด
วะ
ปาดปานกาไฟ
เออใช่มัน
กาไฟเขา
ใช่ข่าวเออ
ไฟเขาลงไปแสบบ่เผ็ด
โอเค โอ้พริกน้อยใหญ่แสงพริกอู้พริกน้อยใหญ่แสงไม่น้องเบิ้ง
นี่พี่น้องเห็นบ่มันเหลียงเบิดล่ะ
ใส่ลูก
นี่ นี่มันก็เป็นบักฮวงหน่อยคักหนูแน่
เออคุณนะ
บุญอยู่บุญแหงแหงใหญ่บุญบุญ
ตอนนี้เราอยู่ไหนนะเราอยู่บ้านสวนอะไรนะ
อยู่บ้านสวน
นี่อะไร
นิลุยฟาแนล
อะไรดิซาแล้ว
กับโบเจ้าฟาแนล
เขาอยากซื้อแล้วก็ไปอีก
ครับ บาลูนา
บอกแล้วนะบริษัทมือถือเราบอกหน้าเลย
ครับพยาบาลสีแดง
เฮ้ยไฟไม่เล่น ไม่เอาอย่างไม่เอาอย่าง
เอาไปเอาไปใส่ละ
ถามไม่เอาไม่เอาเก็บเก็บบักพริกไปทำอะไร
ว้าย
เดี๋ยวพี่ไปตามมะฮุง
แซ่บไหมอ่ะ
แซ่บดีค่ะ
แต่มันมันใหญ่เบื่อแต่ตัวนี้
อะไรนะลูกพูดใหม่สิ
มันใหญ่เบื่อแต่ตัวนี้
มันใหญ่เบิดแล้ว
เศรษฐกิจแบบพอเพียงที่บ้านสวนค่ะ
เดี๋ยวคุณนายยาวพี่น้องเบิ้งคุณนายยาว
บอก เอฟ ซี เนี่ย
ไม่รู้แล้ว
เศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านสวน มีพ่อปลูกไว้เบิดได้พี่น้องมีบักพริกมีมีบักพริกมีบักฮุงมีบักอันนาว
นาว มะเขือเทศ
มีเบิดแมนค่ะมีเบิดครบชุด
ผักก็มีเบิดสุแนว
กล้วยก็มีนะคะผักก็มีมีผักมีเบิดทุกผักพี่น้อง
จ้า
เอาแม่แม่คือเบารู้แต่ไม่มูเบาน้ำบ่
ว้า
อันนั้นเขาบอกที่ละลูก
อันนี้ค่ะหนูหนูสีมาเฟิร์น
เตือนฮะ
ว่า
เออ
มืออื่นมืออื่นเราสีไป หา บาโลนา
อ่าคนอื่นจะหามาแล้วนะไปหาทำไมครับบ่าวนาฮะ
อ้าวน้องขีดนอดบาโลนาเนาะ
คิดว่าบ่าวนา บ่าวนาหัวไปยินแต่ยินบ่คลิปนี้ก็อันนี้เด้อ คิดว่าบ่าวนาบ่ลูก
โอ๊ยปวดเหี่ยวปวดเหี่ยวเดี๋ยวมาเด้อ
ฮะไปไป ฮะ ปวดเยอะปวดเยอะเดี๋ยวมาเด้อ
พี่น้องเบิ่งบักพริก สุกแล้วสุกแล้ว
เราจะไปตามส้มตำนะ
เอาจิตำบักหุ่งกินเนี่ยพี่น้องมันนี้
โอเคพี่น้อง
เศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านสวนนะคะมันนี้พามาชมบ้านสวนเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านสวนพี่น้อง มีบักฮุงบักฮุงกับมีเจ้าข้าวใดต้นพี่น้องบักนาวบักพริก บักเขือ บักเขือเทศบักเขือเครือบักเขือเขี้ย
ดูสภาพอ่าด้วยบรรยากาศฮะ
บรรยากาศนะพี่น้องเนาะ
บรรยากาศบ้านสวน
ได้บักพริกแล้วจะไปตำบักฮุงได้บัดนี้ตรงนี้นะสุกคักแล้ว
เออโอเคเดี๋ยวให้น้องมากี่มาได้พี่น้องเนี่ย
ไปพี่น้องไปไปไป ฮะ
ไปให้น้องมากี่มามาได้พี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวมากี้ไปเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะแป๊บ
ใช่เลย พี่น้องเอ้ยพามาเบิ่ง ไหนคะ
ว้าย
วาย อยู่ไหนคะอยู่ไหน
มากี่ไปใส่นอ
วาย
ไปไปไปสิไปตำบักหุ่งเดียว
มานี่ค่ะมานี่มานี่
อ้าว
มื้อนี้หนูพามาชมหยัง
บักส้ม ดอกไม้ก็บักปีกับตำบักหุ่ง กับบักสมหน่อย
มาชมบ้านสวนค่ะ
มาส้มบ้านก่อนค่ะ
วันนี้หนูเป็นไก่นำเที่ยวนะคะ
โอ้ ยบักสมตัวนี้มันสมข้างพี่นอนนี่
บอกเอฟ ซี แน่ผู้ใดผู้ใดผ่านมาทางนี้แวะได้นะคะ
ผู้ไหลพันมาทางนี้แบไหลราคา
ไหนพูดภาษา
บ้าน
เดี๋ยว
ไทยลูก
บ้านสวนยินดีต้อนรับค่ะ
บ้านฝนยินดีต้อนรับค่ะเดี๋ยวพี่ส่งฟู้ดมาให้หน่อยนะ
เอา
ป้าไปนอนไปตามบักกุ้ง
ส่งสุดอะไร
หมอมาไล่
ก่อน
เอฟ ซี ก่อนจะไปแล้วลูก
เอาสิไปตามบักกุ้งไหน
เออเดี๋ยวจะไปตามค่ะไล่ เอฟ ซี ก่อน
ใครคิดตามบักกุ้งบอก
จ้าจ้าสำหรับคลิปนี้กา
เอาไว้ฟาร์มี่ส่งโอ๊ตเจ้าวันนี้ครับที่
อย่าลืมหยัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือว่าโอ๊ตเจ้าฟ้า
กด subscribe
โอ๊ตเจ้าฟ้าแนวกับบ่าวโนนาครับนี่ดูฟ้าแนว กดกลับไฟฟัง
ใสๆพี่น้องใสๆ
กดกลับกาไฟฟังยังก่อน
โอ๊ดเยา ชาแนลค่ะ
โอ๊ตเจ้าฟ้าแนวค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดี
เดี๋ยวเจอ
แล้ว
ค่ะเนี่ย
กันใหม่นะคะ
เจอกันใหม่นะคะ
โอ้
โอ้ย
ยกบมา
ค่
สวัสดี
กบเนี่ย
ะสำหรับคลิปนี้พามาเบิ่งเศรษฐกิจพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะคลิป
ค่ะ
ก็อยู่กับน้องมากี่แบบ
นี้ค่ะ เรียนค่ะมากกี้เป็นไกด์นำเที่ยวนะคะ
บอกน้องหัวมวนแดงหน่อย หัดกำลังหัดครับพี่น้องกำลังหัดกำลังหัด
กำลังหัดกำลังหัดพี่น้อง
แล้วสอนหายไปเลยเนาะ
ค่ะ ผู้ใดอยากกินตำบักหุ่งเชิญได้ที่บ้านสวนนะคะเฮามีเพียบพร้อมแล้ว
เอาตำบักฮวง มันตำบักฮวงมันคืออ้วนแท้
เพราะตอนนี้ก็น้องก็ออก YouTube ไปแล้วเนาะเราสามารถ
ตำบักฮวงมันคืออ้วน
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ทำออก YouTube ไปแล้ว
subscribe ช่องโอ๊ตยาว ชาแนลด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ตยาวแฟนเพจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะคะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายเร็ว
สวัสดีค่ะ
อีก่ะ
บ๊ายบายค่ะ